ย้อนระลึกนึกถึง วันดีที่ผันผ่าน ตรุษสงกรานต์ สดใส ใจหรรษา กระทำบุญ ทุก สิ่งอย่าง เพื่อบูชา กตัญญู รู้คุณค่า บุพการี เจริญพร คอนสีแจ้ง มือใหม่สิมาถึง ฝูงหมู่สังโคคุณ ทำวัดเสา เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เจริญพร ทุกคนทุกท่าน ในเช้าวันนี้ ที่ วัดโคกโพน วัดพระอาจารย์มหามังกรกันตปุญโญ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์ ซึ่งอาตมาภาพ พระครูสังฆรักษ์สุริยา เตชวโร ได้มีโอกาสมา พำนักจำวัดหลังจากที่ ไปแสดงธรรม ในหลายที่ ในจังหวัดศรีสะเกษ ในช่วงนี้ มี วิกฤตการณ์ สิ่งหนึ่งก็คือ โลกเราพบกับภัยพิบัติร้ายแรง ก็คือไวรัสโควิด สิบเก้า ไวรัสโคโรนา สิบเก้า ซึ่งตอนนี้เป็นภัยพิบัติ อันยิ่งใหญ่สำหรับมวลมนุษยชาติ ก็พากันรักษาสุขภาพ พากันรักษา ระยะห่างทางสังคม จริงๆอาตมาภาพก็ไปในหลายๆที่ แต่ก็พยายามที่จะ ติด ผ้าหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาออกจาก ที่พักอาศัย เวลาเดินทาง เวลาไปในที่ต่างๆ ก็พยายามที่จะรักษาอย่างนี้ให้เต็มที่ อันที่สองก็คือพยายามอยู่ห่างๆกัน ตอนนี้ก็งดงดรับกิจนิมนต์ เพื่อที่จะอยู่ กับพื้นที่โดย ไม่จำเป็นก็จะไม่เดินทางไปไหน เพื่อที่จะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการกักตัวเองด้วย ถ้าหากว่าเรา เดินทางเราก็ไป ในพื้นที่เสี่ยงโดยไม่จำเป็น อันที่สามก็คือ เมื่อเรา ใส่หน้ากากผ้าอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้ว รักษาระยะห่างทางสังคมเสร็จแล้วเราก็ ล้างมือ บ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ ด้วยน้ำเจล แอลกอฮอล์ ซึ่งจะทำให้ความสะอาดของเรานั้นดี แล้วก็สำคัญก็พยายาม เอาใจใส่ให้ตัวเองได้สะอาดเพื่อ สุขภาพกาย สุขภาพใจมีภูมิต้านทาน สะอาดกายเจริญวัย สะอาดใจเจริญสุข วันก่อนก็พูดเป็น ภาษิตผญาอีสาน แต่งขึ้นมาเองนิดหน่อยผสมกันกับ ปรัชญาชีวิตชาวอีสาน ชาวลุ่มแม่น้ำโขง แม่น้ำมูล แม่น้ำชี บอกว่า สุขีมัน เสมอมันเครือใหม่ โควิดหาย อย่ามาไก่ยองยาม สุขีมันเสมอมันเครือเก่า ให้หมู่เฮาพี่น้อง พากันรักษาสุขภาพ ดีๆ อย่ามีป่วยไข้ อย่ามีสิ่งที่เฮ็ดให้ ร่างกายจิตใจของเฮาเศร้าหมอง ในทางพระพุทธศาสนาก็จะพยายามพูดถึงเรื่องที่ เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ จิตสุขภาพใจ ไม่ว่าจะเป็นด้านการรักษาศีล สวดมนต์เจริญภาวนา การสวดมนต์นี่จะทำให้ สมองของเรา ได้รับการพัฒนา หนึ่งก็คือได้เข้าเฝ้า พระพุทธเจ้า ได้ศึกษาพระธรรมคำสอน ได้บำเพ็ญตนเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม นำธรรมะของพระพุทธองค์มาเพื่อ ประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ ในสถานการณ์ที่มันวิกฤตนี่เราก็พากันสวดมนต์ บ่อยๆ สมองเราก็ได้รับการพัฒนา จิตใจเราก็ได้ศึกษาเรียนรู้ กระบวนการ ทางพระพุทธศาสนา ในระบบไตรสิกขา ในขณะที่สวดมนต์อยู่จิตใจก็ แน่แน่วแน่วแน่เป็นสมาธิ จิตตั้งมั่นได้รวดเร็ว นั้นก็แผ่เมตตาแผ่คุณงามความดีแผ่บุญกุศล ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายมีเพื่อนมนุษย์ร่วมโลก ให้เกิด อยู่เย็นเป็นสุขเพื่อที่จะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ได้เวลาที่เราสวดมนต์ แล้วก็เจริญสมาธิภาวนา เมื่อ สถานการณ์โควิดที่เกิดใหม่ๆก็พยายามบอกว่า บางทีในโลกมนุษย์ซึ่งมี เจ็ดพัน แปดพัน ล้านคนในขณะนี้นี่ คนที่ติดเชื้อน่าจะถึงพันล้านคนถึงจะ มีวัคซีนที่ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีวัคซีนป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ ไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า โคโรนาที่มาทำลายล้าง มวลมนุษยชาติก็คงจะ สงบลงระงับลง และเราก็อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขได้ แต่คิดว่า ยังอีกนานพอสมควรที่จะมีวัคซีนที่ จะทำให้ ชาวโลกของเรานี้ปลอดภัยได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันก่อนเห็นข่าวทาง รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขที่มาเปิดเผยว่ามี พระภิกษุ ชาวไทย ที่ฉีดวัคซีน ไปแล้วปรากฏว่า ได้สูญเสียชีวิตไปคือมรณภาพลง ก็บอกว่าชันสูตรเรียบร้อยแล้วไม่มีผลกระทบจากการฉีดวัคซีน คือท่านรักษาโรค หัวใจของท่านอยู่แล้วมาเป็นระยะเวลา หลายปี ทีนี้พอพอมาฉีดก็ เป็นเรื่องธรรมดาอาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่ได้รับการ รักษา งั้นในช่วง เวลา ที่พยายามจะพูดถึงนี้ก็คือ วิกฤตโลกของเรา ตอนนี้ก็มีอยู่ สองสาม ประเด็นใหญ่ๆ สองสาม ประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นแรกก็ เราก็เข้าใจกันอยู่แล้วก็คือ โควิดไครซิส คือวิกฤตการภัยพิบัติไวรัสล้างโรคล้างโลก ขออภัย พยายามจะพูดให้ไม่เป็นรอเรือ พยายามจะพูดให้รอเรือลอลิง ชัดเจนแต่ปรากฏว่าบางทีความตั้งใจมากก็อาจจะทำให้ ผิดพลาดได้เหมือนกัน วิกฤตข้อที่หนึ่งก็คือ ไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ระบาดไปทั่วโลก ยกระดับความรุนแรง เพราะเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เปลี่ยนแปลง ไปเรื่อยๆ ตามสภาพอากาศ ตามสภาพแวดล้อม ตาม สภาพภูมิประเทศ ทวีป หรือตามสายพันธุ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก บางทีอาการก็ ไม่มี หมายความว่าไม่แสดงอาการ อันนี้วิกฤตประการสำคัญอันดับหนึ่งตอนนี้ ประการที่สองก็คือ วิกฤตโลกร้อน สภาวะโลกร้อน global warm หรือที่ทาง สหประชาชาติก็ประกาศเตือนมาหลายปีพอสมควรเรื่องภาวะโลกร้อน อันนี้ประการที่สอง ประการที่สามก็คือ เป็นห่วงเรื่อง วัยรุ่น มีความ ก้าวร้าวรุนแรง มียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่ง ก็เป็น เป็นภัยมานาน ในระดับหนึ่ง สำหรับโลกสำหรับสังคมของการอยู่ร่วมกัน บางทีถ้า วัยรุ่นเกิดขึ้นมาไม่เชื่อฟัง พ่อแม่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ไม่เชื่อฟัง คนอื่นแต่กลับไปเชื่อเพื่อนมากกว่า การคบเพื่อน ก็เป็นสิ่งสำคัญ ไปคบเพื่อนที่ดีก็ดีไป ถ้าคบเพื่อนที่ ไม่ดีก็อาจจะทำให้ ชีวิตตกต่ำไปได้ อาตมาจึงได้เขียน โพสต์ เฟซบุ๊ก เมื่อวานว่า เมื่อเรามีสี่ไม่เราจะไม่ตกต่ำ คำว่าสี่ไม่ก็คือไม่ประการที่หนึ่งก็คือ ไม่ลืมพ่อแม่ สอง ไม่รังแกคนดี สาม ไม่ย่ำยีบัณฑิต สี่ ไม่คิดเนรคุณ ถ้าหากว่าไม่ลืมพ่อแม่เราก็จะ รักเทิดทูนบูชาบุพการีคือพ่อแม่ เป็นบุคคลที่หาได้ยากของโลก เมื่อกตัญญูบูชาพ่อแม่ ก็เหมือนกับกตัญญูบูชาปู่ย่าตายาย บุพการีผู้มีพระคุณ ไม่ ลืมพ่อแม่ไม่รังแกคนดี คนดีอยู่ที่ไหนเราก็เชิดชูเราก็เห็นคุณค่าเราก็ช่วยส่งเสริม ไม่รังแกคนดี ไม่ย่ำยีบัณฑิต บัณฑิตเป็นผู้ที่ ประพฤติดี คิดดีพูดดีทำดีนี่คือบัณฑิตเมื่อคนเหล่านั้นคิดดีพูดดีทำดีเป็นบัณฑิตเราก็ ส่งเสริม ไม่ย่ำยี เมื่อไม่ย่ำยีบัณฑิตเราก็ไม่คิดเนรคุณไม่คิดเนรคุณต่อพ่อแม่บุพการี ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณต่างๆครูบาอาจารย์ ทั้งหลายอันนี้เราก็ไม่ไม่คิดเนรคุณเราก็จะ ชีวิตเราก็จะไม่ตกต่ำ พอชีวิตเราไม่ตกต่ำเราก็จะมีแต่ความจำเริญมีแต่ความ เจริญงอกงามไปที่ไหนก็มีความก้าวหน้าผาสุก แน่นอนเป็นอย่างนี้ อันนี้ พูดถึงเรื่องวิกฤต ภัยพิบัติต่างๆสามประการแล้ว ภัย พิบัติที่เกิดวิกฤตอีกประการหนึ่งก็คือ ภัยที่เกิดขึ้น จาก สภาวะแวดล้อม ภัยพิบัติทั่วไปที่บางทีก็เกิดสึนามิตรงนั้นเกิดภูเขาถล่มเกิดแผ่นดินสไลด์เกิดแลนด์สไลด์เกิด พายุหิมะเกิด ทำให้ คนเกิดความเครียด นำมาซึ่งความวิตกกังวล นำมาถึงสภาวะ ซึมเศร้าของคนก็ได้ ทำให้โลกของเราก็เกิด วิกฤตอันที่ห้าก็คือวิกฤตศรัทธา เราจะเห็นได้ว่าพอพอคนเกิดสภาวะความเครียดวิตกกังวลเกิดความซึมเศร้าก็จะหาที่พึ่ง พอหาที่พึ่งทางใจ พอไปเจอที่พึ่งที่บางทีอาจจะ ไม่ใช่ที่พึ่งที่ ทำให้พ้นทุกข์หรือมีความสุขได้ ก็อาจจะไปพึ่ง สิ่งต่างๆตามลัทธิตามความเชื่อของตนเองจึงปรากฏลัทธิความเชื่อมากมาย พระบางทีก็ไปตัดหัว ตัวเองเพื่อบูชาก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ทำถูกทำ ทำดีแล้วบางทีมันก็เป็นลัทธิใหม่ๆแปลกๆขึ้นมามากมาย ไปเจอลัทธินุ่งดำ ที่เป็นข่าวอยู่ทุกวัน สองสาม วันที่ผ่านมา ก็ไปเทิดทูนบูชาเพราะว่าคนเราขาดที่พึ่ง เมื่อมีวิกฤตจากโรคภัยไวรัส โคโรนาเกิดขึ้น ก็ไปหาที่พึ่งแบบนี้ บางทีก็พระศรีอานก็เกิดขึ้น ลัทธิ เทพสุริยะจักรวาลก็เกิดขึ้น บางทีการฆ่าตัวตายไปเลียนแบบกันโดยถือว่าเป็นการบูชา สิ่งที่เคารพนับถือบางทีก็ไม่ถูกต้องอันนี้หลายสิ่งหลายอย่าง เกิดการเลียนแบบกันขึ้นมาเพื่อ ปลดทุกข์เพื่อพ้นทุกข์เพื่อดับทุกข์ เพื่อจะทำให้ชีวิตสังคมมีความสุขปรากฏว่าไปถือลัทธิแปลกๆมีการกินน้ำมะพร้าว ก็อยู่ได้อะไรทำนองนี้เป็นลัทธินุ่งดำแล้วก็เป็นเทพสุริยะจักรวาลเหาะเหินเดินอากาศได้ ก็พากัน พากันหลงไหลเชื่อถือไปเป็นการอวดอุตริมนุสธรรม ซึ่งถ้ามีอยู่จริงมันก็จะต้องอาบัติเหมือนกันถ้าว่าคนไปเชื่อแล้วก็ไปเลียนแบบไปทำตาม แต่ถ้าหากว่าไม่มีอยู่จริงแต่ไปอวดอุตริมันก็เป็นอาบัติรุนแรงสำหรับพระนะ ขาดจากความเป็นพระได้ อันนี้เราก็ไปเชื่อถือกันแปลกๆคนที่ปฏิบัติแปลกๆพิสดารไป วิตถารไปเราก็พากันไปหลงไหลไปเชื่อถือ จริงๆแล้วการปฏิบัติตรงอยู่ในกระบวนการที่จะพัฒนาชีวิตคุณภาพชีวิตของเราได้ก็คือระบบของศีล ตั้งแต่ศีลห้าศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ดอะไรทำนองนี้ก็พากันรักษารักษา พากันเอาใจใส่พากันตั้งใจรักษาศีลห้าให้ชัดเจนให้บริสุทธิ์งดงาม กายใจของเราก็จะบริสุทธิ์งดงาม ก็จะต้านโรคภัยไข้เจ็บได้อันนี้เพียงเรื่องแค่ศีล ถ้าหากว่าเข้าสู่กระบวนการของสมาธิภาวนาเจริญสมถกรรมฐานเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็เป็นการพัฒนาทางด้านจิตใจ ก็ทำให้สังคมเราก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้เพราะจิตใจตัวเราเองก็เกิดความสงบเมื่อ ตัวเราสงบมันก็จะส่งผล มีอิทธิพลต่อสังคมไปได้คนรอบข้างก็สงบตาม เมื่อเจอคนที่มีจิตใจสงบ มีจิตใจเมตตาคนรอบข้างก็จะมีความสงบไปด้วย คนรอบข้างก็จะมีเมตตามีความปรารถนาดีต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ อันทีนี้พอมีสมาธิภาวนาก็จะทำให้เกิดปัญญาปัญญาที่จะนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยระบบ ไตรสิกขาที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้เป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามแล้ว เอาไปจับในทุกๆลัทธิ ทุกๆความเชื่อ ความเชื่อใดที่ประกอบไปด้วยศีลความเชื่อใดที่ประกอบไปด้วยสมาธิภาวนาความเชื่อใดที่ประกอบไปด้วยสติปัญญาสอนคนให้มีสติ ไม่ใช่สอนคนให้มีโมหะหลงไหลหูเบาเชื่อง่ายศรัทธาที่กลายเป็นความงมงายมันก็ไม่ถูกไม่ต้อง ศรัทธาใดที่ทำให้คน มีศีลมีสติมีปัญญามีภาวนา มีสมาธิ นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามแล้ว ฉะนั้นก็ขอฝากให้ทุกคนทุกท่านจง ได้ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค ไวรัสโควิดก็อย่าได้มากล้ำกลายขอให้ทุกท่าน มี ความปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม สิ่งเหล่านั้นก็ขอให้พลันสำเร็จขอให้ทุกท่านมีความสุข เดินทางใกล้ๆก็ขอให้โชคดี ปรารถนาก็ขอให้มีความ สมประสงค์ มีความมั่นคงทางด้านกาย ทางด้านใจ มีทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติตามเขาก็ให้พบแต่ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจเดินทางไกลๆโชคดี มีความผาสุก เจริญก้าวหน้า มีความร่ำรวยด้วยบุญกุศล มีความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีความร่ำรวยด้วยคุณธรรมความดี ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ท่าน มีความสุขทุกเวลา มีความสุขทุกนาที มีความสุขทุกลมหายใจโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอญเจริญพร